ลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้เราจะมา ทานพาราต้าบวก บำรุงผิวนะครับ วันนี้ วันนี้ สูตรเขาเรียกสูตรนะครับ ดื้อยาเขาให้กินอย่างนี้แหละ ดื้อยาผิวขาว แล้วก็ ใส่ ไกน่า คอลลาเจนนะครับ ใส่คอลลาเจนเข้าไป แล้วก็ พาราต้านะครับพาราต้า ตัวนี้ตัวนี้ เลย ทานเองครับรับประกัน ผมทานเอง แกะบี แกะแคปซูลเลยครับ แล้วก็ใส่ลงไป เม็ดเดียวไม่อยู่แล้วครับคนดื้อยา จัดไปอีกหนึ่งเม็ด พาราต้า ใส่พาราต้าสองคอลลาเจนหนึ่งนะครับหรือคอลลาเจนสองพาราต้าสองก็ได้นะครับ ทานอย่างนี้ทุกวันนะครับผม แต่ไม่ค่อยได้มา อาร์ พี โอ ให้ดู เท่าไหร่ ก็ ปิดฝา แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า ก็จะได้อย่างนี้ นะครับ เขย่าเสร็จก็ หวานหอมชื่นใจครับ